สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพ้อกัน Nang Mew Channel เด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้มาค่ำๆในเวลาฝนตกๆจ้ะฝนตกแฮงแฮงพี่น้องจ้ากินขนมจีน น้ำยา น้ำยาป่าสายโยสายยาวก็ว่าไปใส่พริกหน่อยหนึงเด้อพี่น้องจ้า มา อันใส่พริกป่นพริกป่นกับเบิดแล้ว เดี๋ยวสิคั่ว ไม่จ้ะ อัน ก็คือห่อน ห่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้าเอา ตั้งนี่ล่ะ อันลูกชิ้นปลา นี่ตีนไก่ มา สายโย สายโยสายยาวก็ว่าไป มีเชอรี่แก้เผ็ดจ้ะ ผักกาดขาวมักแตง กะหล่ำซอยแล้วก็ต้นกระเทียมใหญ่เนาะ อันอยู่นี่เพิ่นจะเอิ้นไพรจ้ะ มา นี่เห็นบ่ เดี๋ยวเอาว่าง ลูกชิ้นนี่ ใส่เบิดเลยซื้อมาแต่ใดใส่เบิดเลย <laughs> อยากให้พี่น้องกินน้ำก็มัน เอา นั่นแหละค่ะ มา แซ่บๆน้ำลายแตก มาพี่น้องจ้าก่อนสิไปอัน ยาวกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นางแม่ด้วยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจ พี่น้องจ้า ที่บ่มีอัน ผัก สะระแหน่ผักอีตูนะนางแม่ออกไปบ่ได้จ้ะฝนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นางแมวแน่มาเอามายาวกัน เนาะ เส้นขนมจีนก็ได้เส้นขนมจีนเวียดนามด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้นางแมวไปร้านเอเชียมา วันเสาร์ ไปตลาดเข้าตลาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยฮอลแลนด์สิล็อกดาวน์อีกแล้วเด้อ อืม เปิดได้อาทิตย์เดียวจ้ะ ยมมือเด้อพี่น้อง ถ้ามันยมมือมันบ่แซ่บแหม แคบหมู อหย่างก็อยู่นี่เพิ่นสิเอิ้นกะนับเบลเบคอนเพิ่นว่า อืม อืมแซ่บขนาด จะได้ไปเก็บจันละแหน่บ่ได้นะฝนตกแห้งแห้ง ซ้ำ อืม มีมะเขือสองหน่วย มา มาเด้อแม่ต่อยมาเด้อ มาเด้อยายป่าน้องแตนน้องแนทพี่หน้า อืม ป้าเอ็ม น้องเชียร่า มามา เออมาสุขุสุขคนจ้ะ อืม ยายกลม มาให้ไว เอิ้นเบิดสุขุสุขคนสุหมองสุบอนจ้ะ เชอรี่ แค่เผ็ด บวนในมันถิ่มเด้อพี่น้อง พี่เพิ่นชวนไปเก็บอยู่ ชวนไปเก็บอยู่สวน แต่ว่าอันนี้ไปซื้อจ้ะ กิโลละ สามบาทบ่สามบาทห้าสิบสามสามยูโรห้าสิบ จัดการเขาบ่ให้เขาย่างพี่น้อง ก็ก็ค่อยย่อง เนาะ <coughs> แต่ตอนนั้นก็อีโตนนะพี่น้อง อืม มันกินยากอยู่แต่มันแสบพี่น้อง อืม ใบกระเทียม มันจะหวานหวาน อืม แซ่บ มา อืมแซ่บ เฮ็ดหยังกิน หัวไชเท้า แม่ว่าสิแกงอัน ต้มจืดอันกระดูกหมู แกงจืดกระดูกหมูอ่ะ แซ่บบ่พี่น้องว่า กับต้มจับฉ่ายจักสิได้กินหยังเลย มา ผักก็จะสิกินผักหยังผักหลายโพด กินแตงเลยพี่น้อง แก้เผ็ดน้ำ ตื่นที่ถ่ายพี่น้อง เปื่อยดีขนาด ต้มแบบ สี่สิบห้านาทีจ้ะ แม่ก็ไปต้มใส่กับน้ำมันแกงอีกเนาะจ้ะ นั่นแหละค่ะ พอแล้วพี่น้องจ้าอิ่ม ค่ะ พอกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามารับชมเขามาให้กำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Nang Mew แน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Nang Mew Channel นี่ล่ะจ้ะ เนาะ รักๆและคิดถึงทุกๆคนก็ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆนะคะเนาะดูแลสุขภาพด้วยจ้ะพี่น้องจ้าช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตอีกรอบจ้ะอาจจะได้ล็อกดาวน์อีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะของฮอลแลนด์ ดูแลสุขภาพจ้ะร่ำๆรวยๆคิดฮอดคิดถึงทุกๆคนเด้อจ้ะไปแล้วค่ะ